สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TAKLEL นะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเกมเดิมนะครับผมเกมที่คุ้นเคยนะครับผม Infestation นะครับผมก็เห็นคลิปที่เพิ่งลงไปโอ้โหแล้วแบบโอ้โหมีคนดูเยอะมากมันก็ไม่เยอะมากหรอกก็ประมาณพันกว่าคนแล้วตอนนี้จะ2,000แล้วคิดว่าคนดูน่าจะชอบกันนะผมก็ทำเล่นๆดีกว่าไม่คิดเลยด้วยว่าจะมีคนดูเยอะว่าทำเล่นๆตอนนี้เราก็อยู่เมืองที่คุ้นเคยนะครับผมเมืองนอร์ลานนะครับผมนี่ตอนแรกก็จะแบบดักฟาร์มแต่ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าแต่อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟแบบธรรมดาเลยดินเนอร์แบบที่มันยิงกันได้นะก็เหมือนจะไม่มีกล่องด้วยนะเซิร์ฟนี้แต่ตรงนู้นนะผมแปลกใจทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยเหมือนซอมบี้มันกองกันนะแล้วไม่มีกล่องด้วยละโหผมในตัวผมก็มีปืนอยู่แค่เนี้ยจะยิงมันก็ตายได้ไงอ่ะเริ่มจากตรงนู้นนะเผื่อมีคนเข้ามาแต่เราก็จะได้แบบยิงแม่งเลย <laughs> ผีมาโอเคเราเก็บอันนี้ไว้ดีกว่าแต่เซิร์ฟนี้นี่ผมก็ไม่ไว้ใจอยู่ดีว่ะผมก็ต้องกด tab ดูตลอดเวลา <laughs> ถ้าตายก็ตามนั้นนะแต่กระเป๋าผมเล็กมากเลยตัวเนี้ยตัวที่นอนละตัวนี้ skill ผมเกือบเต็มแล้วอย่างนิดเดียวแต่จะไปยิงใครก่อนเนี่ยแต่มียาเกิดนะยา drop ดียา ดินพันหมดแล้วฟาร์มเพลินเลยเนี่ยกระเป๋าจะเต็มก่อนไหมเนี่ยขอให้แบบมีคนลงมาตายก็ไม่เป็นไรเรามีของเยอะไม่ซอมบี้มันกองกันตรงนู้นวะจริงๆตัวนี้ผม <laughs> เคยเอามายิงคนเนี่ยเล่นแบบความแล้วก็ตายไปแล้วตอนนี้ก็มาฟาร์มใหม่ก่อนที่จะแบบมาอาชีพเนี่ยมันมีของอยู่อยากให้คนมานะแบบมีคนเข้ามาเผื่อมันมีคนจริงๆเนี่ยโอ้โห บันเทิงอะบอกเลยมีบอสด้วยอะทุกคนบอสอยู่ไหนวะโอ้โหมันดักอยู่ตรงนั้นอะผมจะไปยังไงอะเฮ้ยกล่องเกิดแล้วทุกคนลองเก็บดูก่อนแล้วกันเผื่อได้ปืนยิงบอสถ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรก็ตามนั้นแล้วกันก็แบบเป็นคลิปทวนความทรงจำเฮ้ยหนักจังวะเฮ้ยปืนยิงบอสป่ะทุกคนผีมาวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนผีมาว่ะทุกคนเอาไงดีฆ่าผีก่อนดีกว่าโอ้โหเฮีย โอ้ยโดนตบโดนตบแล้วทีนึงมันรู้ตัวแล้วทุกคนโอ้แม่งร้องดังมากผีตัวนี้ผมว่าแม่งยิงไม่ตายว่ะบอสมันก็ถึกอยู่นะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันมาไอ้เผือก ไม่ตายว่ะทุกคนยิงเลยกันเราต่อด้วยไซกู้ อุ้ยถึงได้ไง <laughs> ตายว่ะได้เงินโอ้โหบอสนอหลานแม่งสุดตีนจริงๆแต่ไซก้านี่ก็ถ้าเจอคนนี่ระยะประชิดปังหายตัวเลยอะเดี๋ยวเราวิ่งฟาร์มนอหลาดดีกว่าแล้วก็ดูแถบไปด้วยเผื่อมีคนแต่กล่องไม่เกิดผมไม่รู้จะทำอะไรเลยว่ะโอเคบอสตายแล้วเราก็สบายใจแล้วก็วิ่งฟาร์มชิวๆเลยขออยากแค่หลุดก็พอหลุดทีนี่เรียบร้อยแต่ถ้ามีคนมาหัวใจผมก็เต้นตุบตับอะอยากได้ไม้ตีดีๆสักอันหนึ่งอะอันนี้เราใช้สว่าน <laughs> มีกล่องว่ะทุกคนเปล่าเราน้อยนิดเองแต่แล้วโอ้โหปืนนี้ก็ดีเหมือนกันยิงบอสเดี๋ยวเราฟาร์มผีแถวๆนี้ดีกว่านะทุกคนเผื่อมีคนมามันจะมีหรือเปล่าเนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเสียเวลาสินี่เองตบเองด้วยโอ้ยเซิร์ฟเรากระเป๋าหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเราผีมาตีตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยมีกระทะว่ะทุกคนมานี่สิคือผมว่าเราใช้ปืนตะปูเลยดีกว่าวะทุกคนเยอะแล้วว่ะตอนนี้ bandage เยอะเราฟาร์มอีกสักพักดีกว่าไหมทุกคนเพื่อมันอาจจะมีความหวังที่แบบคนเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเห็นร่องรอยการฟาร์มของเราเราก็หรือว่าเราต้องไปตามหาหรือว่าทุกคนออกไปตามล่าหาวันพีเฮ้ยมีกล่องว่ะทุกคนได้อะไรอ่ะโอ้ปืนไม่รู้เราจะออกไปดูเซิร์ฟนี่เลยดิดเลยดีกว่านะแต่คลิปนี้สั้นก็อย่าว่ากันแล้วครับทุกคน โอ้ทุกคนไอ้เหี้ยพอมาดูเซิร์ฟแล้วแม่งแบบ oh my goodness แม่งไม่มีคนเล่นเลยเหรอวะเหี้ยดู official ดิอุ้ย official นี่มันยังพอมีนะอยากเข้าอ่ะแม่งมันเข้าไม่ได้เนี่ยชั่วโมงผมยังไม่ครบเลยอะโอเคในเมื่อมันก็ไม่มีคนเล่นเราก็เลยมานั่งฟาร์มเลยดีกว่านะทุกคนเนาะ <laughs> มาหารถดีกว่าเนี่ยเอาของกับ safe เนี่ยยังพอมีกระสุนอยู่ยิงบอสได้นะเนี่ยเพิ่มนี้มีบอสไหมจ๊ะมีรถไหมจ๊ะอยากได้รถจัดๆเลยเฮ้ยไม่มีบอสจริงดิอย่าบอกนะคลิปนี้ผมจะแบบเรียบๆง่ายเนี่ยเดี๋ยวเราตีผีก่อนตีผีเพลินๆคือมันไม่มีรถอะทุกคนจะกลับ safe ยังไงของก็เยอะจัดเยอะจัดรัสเซียลากผีมาตีกันมันเหมือนเอารถออกไปจากเกมนี้ไปเลยอะหากี่เซิร์ฟก็ไม่เจอเดี๋ยวนี้มันไม่มีซอมบี้วิ่งแล้วเหรอที่มันแบบวิ่งไวๆอะเดี๋ยวเราขึ้นแบงค์บนดีกว่าว่ามันจะมีนี่หรือเปล่ามีรถอยู่หน้าเมืองหรือเปล่าเฮ้ยมีกล่องใช่ไหมเฮ้ยถือว่าดีคือมันไม่มีรถอะทุกคนทำไงดีเนี่ยได้ไหนก็ได้เยอะละเอามาเลยเอามาลูดผีนี่ลองไปดูอีกทีว่ามันจะมีคนไหมลองดูว่ามันจะมีคนเล่นเซิร์ฟแบบปกติไหมถ้าไม่มีก็เจอกันโอ้ทุกคนดูแม่งไม่มีคนเล่นเลยอะแล้วก็ผมมันไปเล่น official หมดแล้วมั้งผมว่าเนี่ยมันไปเล่น official หมดแล้วอะเข้าไปก็ไม่ได้เดี๋ยวขออ่านก่อนมันบอกว่าอะไรคือเราไม่ต้องฆ่าผีก็ได้ใช่ไหมเราแค่ซื้อพรีเมียมอย่างงี้เหรอถ้าเราซื้อพรีเมียมเราจะเข้าไปเล่นได้เลยใช่ไหมเนี่ยพรีเมียมอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ซื้อโอ้โหเหี้ย 3,000 มันบอกว่า30 day เนี่ยใช่ไหมโอ้โหชัดเจนไอ้เหี้ยกูพอเลยทุกคนมันมีคนมาเล่นวะทุกคนแต่มันอยู่เซิร์ฟ NoPK เดี๋ยวผมจะลองลงไปดูว่ามันอยู่นอหลาหรือเปล่าโอเคผมลงเซิร์ฟมาแล้วผมลงเซิร์ฟมาแล้วแม่งออกไปเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันมีตู้ว่ะทุกคนเฮ้ยถ้ามันตายของมันจะตกปะวะนี่กูถาม ChatGPT ก่อนได้ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมหาที่แอบแล้ว ChatGPT ถามก่อน infestationsea เซิร์ฟ NoPK ตายของตกไหม <laughs> ถาม ChatGPT มันจะรู้เรื่องปะวะมันบอกว่าเกมผู้เล่นคนอื่นจะยิงกันไม่ได้ ถ้าคุณตายในเซิร์ฟเวอร์ NoPK ไม่น่ามีผู้เล่นฆ่าปล้นเพราะ NoPK ปิด ถ้าตายซอมบี้หรือสกิลแวดล้อมอยู่นะเกมจะตายเหมือนเดิม ของที่อยู่ในตัวอาจจะ drop อ้าวเชี่ยกูไม่ตายละ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เหมือนมาเล่นเล่นไปเรื่อยอะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับผมก็อยากให้ถึง500 sub ทำมาตั้งหลายปีแม่งเพิ่ง300 sub เองก็ถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์มาได้ครับแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย